ครับมื้อนี้พามากินก้อยครับกับต้มครับร้านมลิวรรณลาบก้อยครับ ร้านเจ้าเก่าปากทางเขื่อนลำปาวครับนะครับที่ผมเคยมาซื้อเนี่ยน้ำเพิ่นตะกี้แหล้วครับอยู่ใกล้ๆนี่ครับใกล้ๆบ้าน บ่อแดงครับ
น้อยเจ้าว่าอยากออก YouTube บ่ขนมเจ้านี่คนมาไทยทำให้ นี่คอยออก YouTube เลยมาไทยทำให้ นี่แล้วหน้าบ้านนี่แหละ
อันนั้นเราเป็นร้านขนมไหมไอ้
ขายขนม
แม่นเดี๋ยวยังอย่าทายทำบ่
มีเราขายขนม
<laughs> ออกรายการคนเบิ่งหลายเลยครับ
เราบ่เชื่อได้น่ะ
เราว่าเราบ่เสียปานใด
เราบ่เชื่อเจ้า
นี่ครับมีหอดปิ้งใส่กว่าขายครับ มื้อนี้มานั่งกินในร้านนะไอ้มอดครับมื้อนี้
แม่อยู่หันสูง15
กินก้อยครับต้มครับ
อยู่หันเท่าไหร่
ป้ายมอดแล้วมานั่งกินโอ้หม่ำก็มี
150
ครับนี่ครับผมร้านก้อยครับ ร้านลาบก้อย ที่เคยมาซื้อตะกี้นะครับ ก็เพิ่นอยู่ทางปากทางเขื่อนลำปาวครับ
ร้านมะลิวันลาบก้อย
ร้านมะลิวันลาบก้อยที่ผมเคยมาซื้อตะกี้แล้วผมมาซื้อเนี่ยเพิ่น
สมัยตะกี้ก็อยู่ปากทางเขื่อนค่ะ
ครับผม
ง่ายๆไม่อยู่นี่
ครับผม ครับ ต้มน้ำนะครับ อยู่สั่งต้มก้อยครับมื้อนี้ นั่งกินน้ำกันได้ไอ้มอดครับ ไอ้มอดกับมาครับมื้อนี้ จากเขาร้านนี่บรรยากาศ นี่ครับต้มครับท่านผู้ชมครับ โอ้ โห สุดยอดเลย
เป็นตาแซ่บพร้อม
ครับ <laughs> ครับ มา ลองข้อก่อน
ครับลาบก้อย อืม
เอาเจ้า อืม นี่เหรอ เดี๋ยวเอาพอไป เรื่องนี้ ว่า
เอาก้อย ก้อย มีข้าว80มี30
น้ำเยอะ ออกมาจากกสินมาหันครับ ถ้ามาเราไปซื้อแบตโทรศัพท์ครับ ก็ซื้อมากินของเรานะมันไปเฮ็ดกินที่บ้านเรา ออกมาจากตลาดทุ่งนาท่องครับบางหันก็เลยอยู่เป็นช่วงขากลับก็เลยแวะมากินก้อยกินต้มครับ
กินข้าวครับกินข้าวอิ่มครับแซ่บมื้อนี้ครับ เติมคือว่า แฟนคลับเพิ่น ส่งเงินมาให้ครับ ความดีก็ต้องคือความดีครับ บ่ต้องถามหยังหลายละผมก็บ่เว้าหยังดอกเพราะว่า มันทำความดีมาหาเราเราก็ทำความดีหาท่าน หาบ่ได้นะครับที่ว่าคนเรา สิหากันเด้อ
กินมะนาวตักให้ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะ
ง่ายนะจักเกี่ยว
เออ
บ่ได้เป็นญาติพี่น้องเขาก็ฮัก ส่งเงินส่งหยังมา ว่าความดีความ เพิ่นอยากช่วยเหลือเพิ่น มันอยู่ในใจเรา ดีบ่ดี
เอา
เขาเจ้าสิช่วย บ่เห็นแก่ตัวเด้อ คืออยู่อ้ายเนาะ ญาติพี่น้องก็บ่มีแล้วอยู่บ้านอ้ายก็บ่มีแล้ว
ผู้ใด
บ่แม่น <laughs> เว้าถึง ญาติพี่น้องก็มีบ่กี่คนเหลือบ่กี่คนดอก เหลือไอ้ทิศ
สุเวทเป็นญาติพี่น้องเจ้าอยู่บ่
ญาติทางแม่เนาะ
อ๋อติ สภาพเราเลี้ยงเจ้าดีนะ
นั่นล่ะญาติทางแม่ ที่เหลือนั่นน่ะอยู่เทิงฟ้าพู้นล่ะ อยู่กับ ก้อนเมฆก้อนหยัง โอ้บ่เว้าหยังดอกหลายดอก ก็รู้กันอยู่เนาะ จิตใจของเรามันนั่น คือ เอาให้ใจไปล้างมันก็ล้างบ่ได้ดอก คนเรามันคิดจั่งซั้นล่ะ หัวสมองความคิด
เอาเจ้าอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว แม่นบ่
ไม่เลย
มนุษย์คนเราล่ะอยู่ถึง100 ปีเราก็จากกันไป มื้อนี้อ้ายพากินคือเก่า กินมื้อนี้ก็
ครับข้างๆร้าน ขายก้อยขายลาบของ เพิ่นก็สิมีหม่องเฮ็ดขนมอยู่ครับมีแม่ค้าผู้หนึงมาเฮ็ดขนมขายว่าซั่น บอกให้มาถ่าย เปิดประตูไปเบิ่งครับ ครับเพิ่นเฮ็ดขนม เพิ่นอยากให้ผมถ่ายให้เบิ่ง <laughs> อันนี้เขาเรียกขนมนางเล็กติครับนี่
จ้าขนมนางเล็กข้าวแตนจ้า
โอ้ขนมนางเล็กก็ต้องตากแห้งก่อน
ข้าวแตนตากแห้งก็
โอ้สีชมพูเลยตัวนี้
จ้าเป็นสีน้ำแตงโมจ้ะ
อ๋อ
เฮ็ดเอง
ครับ มันเป็นหยังคือเป็นน้ำเมียงๆสัญญานั่น
เอาอันนี้น้ำแตงโมจ้านี่
บ่
น้ำมูนน้ำแตงโมไหม
บ่ครับ
จ้ะมูนน้ำแตงโมนี่
โอ
แล้วเฮาก็เฮ็ดจังซี่เฮาก็ใส่จังซี่เฮาก็ไปตากแล้วมันก็แห้ง
้ ครับ
ตากสองแดดจ้ะ
ครับผม
ตากสองแดดแล้วก็ เก็บไปทอดได้
ครับโอ้
อันนี้ก็คือน้ำแตงโม
คิดว่าตากมื้อนี้นี่คิดว่าสิได้ทอดได้แม่นบ่
อันมื้อนี้ทอดบ่ได้เด้ค่ะสองแดดจ้ะ
คิด ว่าทันได้สองแดดคือสองมื้อบ่
สองมื้อจ้ะ
โอ้ ครับ อันนี้ขายนี่ส่งไปขายไสเนี่ยยายนี่แต่ละเที่ย
กะอันบ้าน หยังตอนนี้บ้านเขาเจ้ามารับไปจ้ะเขาเจ้ามารับไปขายน้ำปั๊มน้ำมันไหม
อ๋อเราไปขายปั๊มน้ำมันโอ้
จ้ะไปขายปั๊มน้ำมัน
โอ้เข้าใจแล้วอัน
น้ำปั๊มน้ำมันอยู่แถวอัน สารคามแน่
ครับ
ก็อยู่
ครับ
ปั๊มน้ำมันปตท.สี่แยกสามแยกสี่แยกมองไปย่างตลาดนี่จ้ะ
ครับผม
ข้าวแตนน้ำแตงโมจ้ะ
ครับโอ้
เราต้องจังสี่มันจังบ่ติด
แต่ว่าคันพูดถึงว่ามื้อใดบ่มีแดดนี่เฮ็ดบ่ได้เล่นบ่ยาย
จะเฮ็ดบ่ได้จ้ะบ่มีแดดเราต้องตากแดดอย่างเดียวจ้ะ
อ๋อ ตากแดดแห้งกับบ้านภาษาบ้านผมก็เรียกว่าขนมนางเล็กครับภาษาอีสาน
จ้ะ แม่นภาษาบ้านเฮาก็ว่าขนมนางเล็ก
ครับแม่น ครับแสดงว่าอันยายนี่คือเป็นผู้เฮ็ดขายเลยแต่ว่าบัดนี้
แม่นจ้ะเฮ็ดเองขายเองจ้ะ
ยามส่งไปขายบัดนี้บ่ได้ขี่รถไปส่งเพิ่นมารับเอาเองบ่ครับ
เพิ่นก็มาเอาอยู่กับ ร้านเลยจ้ะ
อ๋อเอาอยู่กับร้าน
จ้ะเพิ่นมาเอาอยู่กับร้านเลย ร้านก็ตาขายอยู่เพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่
แต่ละเที่ยนี่ก็สิถูกถุงละ30-40 บาทเองบ่ยาย
ก็ถุงละ35
ถุงใหญ่
บาทจ้ะ
35 บาท
สามถุง100จังซี่นะ
ครับโอ้เพราะผมเคยซื้อกินอยู่นะเขาขาย
ค่ะ
ก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ดขายว่าเห็นเขาเจ้าเอามาขายล่ะแต่ว่าการเฮ็ดเนี่ยฉันได้เห็นเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่จักเที่ย
เฮ็ดจังซี่ล่ะจ้ะ
อ๋อ ส้มหนึ่งจะเป็นสีม่วงเนาะยายเนาะ
แม่นจ้ะอยู่ร้านมีอยู่จ้ะอยู่ร้านสิเป็นบ่เป็นแบบนี้เด้อยู่ร้านสิเป็นแบบถ้วยๆเป็นถ้วย
เชื่อ โอ้ ว่า อ๋อ
เฮ็ดส่งลูกค้านำเฮ็ดขายเจ้าของอยู่หน้าร้านพร้อม
ครับ นี่แหละครับมันต้องผ่านการตากแดดครับบัดนี้ถ้าตากแดดแห้งเพิ่นก็สิไปทอดเนาะยายเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาไปทอดครับนี่เขาเอิ้นขนมนางเล็ดครับภาคอีสานผมเอิ้น
ขนมนางเล็ดจ้ะน้ำแตงโมข้าวแตนน้ำแตงโมจังสินะ
ครับถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ไปขายก็มาเอารับเพิ่นได้ครับ
มารับจ้ะอยู่
อยู่ไสยาย
บ้านแดงจ้ะ
บ้าน
หลังเรียนบ้านแดงนี่ค่ะ
โรงเรียน บ้านเต็มมันบ้านป่าแดงบ่
แม่นจ้ะ
ย้านท่านผู้ชมเพิ่นงงนะถ้าเพิ่นมาเอา
<laughs> อยู่ใกล้ๆกันละกับร้านลาบแม่น้อย
บ้า ครับอยู่ก็คือบ้านป่าแดงครับ
แม่น
อยู่ใกล้ร้านลาบมะลิวัลย์เนี่ยร้านนี้ครับคือบ้านป่าแดงทางเขาทางเขื่อนลำปาวครับปากทางเขื่อนลำปาว ขี่รถเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับมันสิกับบ้านป่าแดงก็อยู่เขตอำเภอยางตลาดเท่านั้นแหละครับผม จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละ เข้ามาทางปากทางเขื่อนลำปาวสิมันสิสามารถลัดไปหาดดอกเกดได้ครับ ถามเขาเจ้าเบิ่งรถครับปากทางเขื่อนลำปาวมาทางใดครับคันผู้ใดอยากซื้อน้ำเพิ่นไปขายต่อครับ
ไปร้านก็ได้ไปร้านก็ได้
นี่ ครับไปร้านครับไปเบิ่งร้านเพิ่นครับบัดนี้ ครับเฮาก็ย่างมาเบิ่งร้านเพิ่นครับนี่ครับ นี่ครับ
จ้า
ร้านของเพิ่นครับนี่ครับร้านขนมนางเล็ด ครับ ยายน้อยครับผม ซื้อร้านห่างจากร้านก้อยมะลิวัลย์ครับ ห่างกันบ่หลายครับอยู่ใกล้ๆนะครับนั่นครับ ร้านลาบก้อยมะลิวัลย์ครับ ย่างมานิดเดียวแถวนี้มันจะเป็นห้องแถวนะครับผม ทั้งมันร้านขายอหย่างเนี้ยครับร้านขายเครื่องดื่มขนมเนี่ย ร้าน <coughs>
อันนี้
ซ่อมโทรทัศน์ก็มีแถวๆนี้ครับ เป็นนี่ครับนี่
คือเฮ็ดส่งลูกค้าจ้ะ
โอ้นี่เฮ็ดส่งลูกค้า
ยามมื้อเช้ามาแม่ขายเบิดแล้วนี่ยังอยู่ 3-4 ถุง
ครับ ครับนี่แหละครับ
เอาหยัง
แสดงว่า
ขนมถุงได้จ้ะ
นี่ครับก็สิมีลูกค้ามาซื้อครับนี่ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับลูกค้ามาซื้อครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมใน YouTube ครับ
ค่ะสวัสดี
สั่ง20 ถุงที่อยู่ในบ้านนั่นก็มีก็เอาออกมาให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆเนาะนี่เนาะคือว่าของ
นี่ครับมันก็ขายพวกน้ำพวกกาแฟพร้อมครับ
น่ะปลูกไงปลูกปลาร้า
นี่ครับน้ำมีส้มเพิ่นก็ดองเองปลาร้าเพิ่นก็นี่ครับ นี่ครับนี่ก็เพิ่นก็บ่ทันทอดครับเพิ่นตากแห้งเรียบร้อยแล้ว
อันนี้นี่คือบล็อกมันจ้ะนี่อันนี้คือพิมพ์มัน
ครับ
อันนี้เป็นพิมพ์